สวัสดีนะครับเพื่อนครับ วันนี้เราก็ พบกับช่อง โรงสีสุวัชนะฮะ วันนี้ก็ทำภารกิจนะครับเพื่อนเราจะมาทำภารกิจกันนะ เราจะไปหาหวยนะเพื่อนนะ เออก็ จะได้เลขเด็ดเลขดังอะไร ตามเรามาดูเลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย ก็ วันนี้เราก็นัดกับ ช่องปูนชาแนลนะฮะ คงจะหลับไปแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยเรื่องตกใจหมด นี่ดาวเรืองดาวเรืองมากับพ่อมาเร็ว ดาวเรืองมาดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรืองนะดาวเรือง เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปนะครับ พญาเราจะไปต้นพญางิ้วดำข้างบ้านนะฮะ ก็เผื่อจะได้เลขอะไรนะเพื่อนนะ วันนี้ก็ใช้แบบไฟฉาย power bank กันนะเพื่อน ริบลี่ริบลี่เลย เดินไปนะครับ ไกลหน่อยนะ ก็พญางิ้วดำข้างบ้านผมเนี่ยนะ ก็เราก็จะตัด หลายครั้งแล้วนะ แต่ก็เห็นว่า ชาวบ้านเขามา มาเอา เอ่อ เปลือกมันนะครับ ไปทำยานะเราก็ไม่ตัดสักทีนะเพื่อนนะ โอ้ยเข้ามาลึกเลยเราเรื่องไปไหนวะเนี่ย เราเรื่อง เขาเดินไปครับ เดินไกลหน่อยนะเพื่อนนะ เขาลงเข้าป่าเลยนี่ อุปกรณ์กองเหล็กเรา โอ้ยวิววิวเหมือนกันเนี่ยมาคนเดียวด้วย ที่นี่ก็เป็นสนามของมางายนะครับ สนาม สนาม จักรยานนะฮะ เสียวสันหลังไงก็ไม่รู้เนาะเพื่อนเนาะ อันนี้ขนาดบ้านเราเองนะเนี่ย นี่ เพื่อนเราก็มาเจอต้นพญางิ้วดำแล้วเพื่อน นี่นะ มันมืดหน่อยนะเพื่อนขอโทษทีนะ ไฟไม่มีนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาส่องเลขกันนะเพื่อนนะ นี่ใครเอาผ้าอะไรมาผูกไว้ก็ไม่รู้เนี่ย อืม เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะหาหวยให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวเราจะมาขอหวยกัน จะขอตรงไหนอะ <laughs> นี่นะเพื่อนนะพญางิ้วดำนะครับข้างบ้านเราเอง ก็ ไม่รู้ก็ดูกันยังไงนะเพื่อนนะ ดูเลขดูอะไรเงี้ย ดูต้องถ่ายรูปนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งฮะให้ดู เห็นเลขไหมเอ่ยเพื่อนเห็นเลขกันไหม อืมเขาหากันยังไงเนาะ แต่เรามีแป้งมานะเพื่อน โอ้ยลกอะ โอ้พญางิ้วดำเนาะ ก็อยู่กันมานานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะขอหวยขอเลขหน่อยนะครับเพื่อน ขอพญางิ้วดำเลยนะ ตั้งใจดีนะครับ เรามีแป้งนะครับโอ้โหดาวเรืองเห่าใหญ่ละ แป้งมาไง ทาแป้งให้แล้วกันเนาะพญางิ้วดำเนาะ เห็นกันไหมเพื่อน ผมก็ไม่รู้ก็ดูกันไงนะเพื่อนนะ เพื่อนก็ดูเอานะเพื่อนนะ อ่า นี่นะ แป้งเต็มเลยเพื่อน <coughs> วันนี้อากาศร้อนมากนะอากาศไม่ดี เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนะ เพื่อนเพื่อนเห็นเลขกันไหมเพื่อนเพื่อนแคปหน้าจอเอานะครับ เพื่อนเพื่อนแคปหน้าจอเลยนะ พรุ่งนี้หวยออกกันนะครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนแคปหน้าจอเลย ก็ต้นนี้ก็อยู่กับคู่บ้านเรามานานแล้วนะเป็นงิ้วที่ไม่มีไม่มีหนามนะครับเพื่อน โอ้แต่ก็เริ่มเห็นหนามแล้วเนี่ย ก็ไอตรงนี้นะที่เขามา อะไรอะ นี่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  ที่เขามา มาเก็บน้ำมาเก็บงิ้วไปทำน้ำเงี้ยวนะต้นนี้เลยนะ อ๋อนี่แหละต้นนี้แหละที่เขาเก็บ ดอกไปทำน้ำเงี้ยวนะเพื่อนก็ถ่ายรูปดู โอ้โหเพื่อน เพื่อนเห็นอะไรกันไหม โอ้ย วังเวง มาคนเดียวด้วยช่องปูนชาแนลก็ไม่มานะวันนี้ นัดกันอย่างดิบอย่างดี เสียงดาวเรืองก็เห่าจังเลยเนาะเพื่อนนะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยนะครับรอยรอยชาวบ้านเขามาขอถาก ถากเปลือกนะครับเพื่อนไปทำยานะครับ เนี่ยนะ โอ้ไม่เห็นเลขเห็นอะไรเลยเนาะ ดูกันยังไงก็ไม่รู้นะ ขอเลขกับต้นไม้เนี่ย ก็ พรุ่งนี้ขอถูกหวยแล้วกันเนาะ พญางิ้วดำ มองไม่เห็นเลขอะ ขอโชคขอลาภแล้วกันเนาะ เพื่อนๆเห็นเลขไหม เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยร้อนไปหมดเลย เห็นไหมครับเพื่อน เพื่อนถ้าเพื่อนๆเห็นนะ แคปเลยครับแคปรูปเลย แคปเลย อ่าช่องลุงศรีสุวัสดิ์ให้โชคนะครับวันนี้ เพื่อนคงแคปกันละ เดี๋ยวผมแคปมา ก็ เขาบอกว่าทำ YouTube แล้วจะได้เงินนะครับผมสงสัยผมจะได้เงินเพราะอย่างนี้เลย <laughs> วังเวงนะครับ เห็นไหมเพื่อน ก็ ขอให้เพื่อนโชคดีนะ ผมพามาหาพามาดูแล้วนะเพื่อนนะ แคปเลยครับเพื่อนแคปเลยแคปเลย พญางิ้วดำข้างบ้านผมเองนะครับ ขอโชคขอลาภหน่อยนะครับ กลับบ้านดีกว่านะครับ อากาศมันวังเวงยังไงก็ไม่รู้นะครับเพื่อน ได้กันไหมเอ่ยโอ้โห กินเลยเยือกเลยครับ ไปกลับบ้านนะครับ เกิดขึ้นคอเลยครับเพื่อนร้อนจัด วันนี้อากาศร้อนมากเลย โอ้ย ไอ้มะขามโอ้ยตกใจหมด นี่ตัวดำทำมึนเลยดูนี่ นอนขวางทางอยู่ ทำไมไปด้วยกัน ไป เมื่อกี้ได้เลขไหมเพื่อน ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้เลขยังไงนะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยขอเลขอย่างนี้สักทีนะเพื่อนนะ ก็ แคปเอานะฮะมาดูเอาแล้วก็มาดูในโทรศัพท์ว่าพรุ่งนี้จะเห็นเลขอะไรนะ จะเลือนลาง จะอะไรก็ อีกทีนะ ไปกลับบ้านละ มืดมากเลยครับเพื่อนวันนี้ มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลยอะ แบบ เป็นคืนเดือนมืดอะ <laughs> ตกใจกันไหมเอ่ยผมเห็นผมยังตกใจเลยนะเพื่อนนะ ก็ โอ้ย ได้เลขกันไหมเพื่อนนะ ก็โชคดีมีชัยนะครับพรุ่งนี้ มีเลขอะไรก็ส่งส่งมาให้กันดูคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆเจอกันพรุ่งนี้นะครับนอนหลับฝันดีนะครับขอให้มีเลขเด็ดนะครับ